สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC พี่มาดูหอม พามาดูหอมอีกแล้วค่ะ FC ตอนนี้หอมพี่ก็กำลังจะแตกแล้วนะคะทุกคน ทั้งๆ ที่หนาวเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นี่ พี่จะจัดการเอาพลาสติกครอบเลยค่ะ FC จะครอบตรงนี้ให้มันปิดลมค่ะทุกคน เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะ ถ้าลมแรงมากนี่ ผักชีเราเห็นไหมคะ ใบอะ ใบมันจะหักลงค่ะทุกคน แล้วก็มันก็หนาวเนาะ มันก็หนาวแล้วก็ฝนก็ตกด้วยนะ ฝนตกแล้วมาลมอย่างนี้นะคะ FC แล้วก็เย็นเนาะ ตอนกลางคืนมันก็ 1 องศาแล้วนะคะทุกคน 1 องศา 2 องศาแล้วเนาะ อันนี้ก็เฉาแล้วแหละ อันเนี้ยคิดว่าจะเฉาแล้วแหละ ถ้าเราไม่ช่วยเนาะ และพี่ก็จะพรวนดินหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะจะเห็นว่าหัวมันแตกออกมาแล้วนะคะ FC นี่ นี่ แล้วก็จะเอาใบแก่ๆ ออกสักหน่อยหนึ่งตอนนี้นะ ถ้าหลังจากจบคลิปนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าจะมาให้พี่ถ่ายคลิปแล้วก็มาเอาใบเก่าๆ ออกนี่ มันก็ใช้เวลานานนะคะ FC แล้วก็เอาใบเก่าอย่างนี้ออกก่อนนะ เพราะว่ามันกำลังจะแตกหัวออกมาค่ะ FC นี่ พอเอาใบออกหน่อย พี่ก็จะพรวนดินไปเลยนะคะ คือเอาดินฝังตรงหัว ตรงหัวนี่เลยนะคะทุกคน ตรงหัวหอมเลยนะนี่ เพราะว่าบางทีมันบางอันมันมีหัวโผล่ออกมาเนาะนี่อย่างเงี้ย ก็เอาอันนี้ออกก่อนนะคะ FC เนี่ย เพราะว่ามันจะแตกหัวมาอีกค่ะ จะแตกไม่แตกเราก็ไม่รู้ แต่นี่เราก็รู้แล้วว่ามันจะแตกหัวออกมาค่ะ FC เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้เนาะ ก็คิดว่ามันจะช่วยให้พี่ได้เห็นตอนที่มันโตนะคะ FC หรือว่าทุกคนได้เห็นตอนโตกว่านี้หน่อยนะคะ แต่เราต้องช่วยอีกอย่างหนึ่งคือพี่จะเอาถุงพลาสติกครอบเลยค่ะทุกคน ครอบให้ช่วยความร้อนเพิ่มขึ้น และไม่ให้ลมเข้าค่ะ ถ้าลมไม่เข้านี่ ก็ความร้อนก็จะอยู่ค่ะทุกคนนะ และพี่ก็จะครอบ แต่นี่พี่ก็จะต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะคะทุกคน พี่จะไม่ถ่ายให้เห็นนะ เพราะว่ามันจะกินเวลาเยอะนะคะทุกคน พี่จะมาสรุปทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็คลิป เพราะว่าเราจะเห็นหัวแบบนี้ออกมานะคะ FC นี่ และใบอันแรกนี่ เราก็ต้องเอาออกนะคะนี่ เอาออกอย่างที่พี่เคยเอาออกเนาะ ตอนที่พี่ปลูกในบ้านกระจกนะทุกคน แต่เราก็ลองดูว่าเราจะช่วยเขาได้ไหม ให้ ให้อยู่ถึงโตไหม หรือว่าให้เราได้กินต้นเนาะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้กินหัวก็ช่างนะทุกคน ขอให้เราได้กินต้นมันเนาะ ก็ทุกคนเนาะ เพราะไหนๆ เราก็ปลูกแล้วอะ และถ้าเราไม่ปลูกก็ไม่ได้สิ เพราะว่ามันออกหัว เอ้ย ออกใบออกมาจากหัวเนาะ จากหัวที่พี่คิดว่าพี่จะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ แต่ว่ามันก็ออกมาเยอะมาก พี่ก็เลยเสี่ยงเอามาเสียบดูค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะช่วยเอาพลาสติกอย่างที่พี่บอกนั่นเลยค่ะ ครอบเอา เพื่อป้องกันลมค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนมันยังมีอยู่ค่ะทุกคน แต่ถ้าลมแรงมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่เหลือค่ะ มันก็จะเฉาไปด้วยเลย เพราะว่าทั้งลมและก็ฝนออกมาเนาะ และกลางคืนก็มา 0 องศาถึง 2 องศานี่ หัวหอมเราก็ไม่ใช่หัวหอมที่จะทนลมและก็ทนอากาศขนาดนั้นเนาะทุกคนเนาะ พี่ก็เลยจะต้องหาวิธีช่วยค่ะ แล้วก็จะเด็ดเอาใบเก่าออกก่อน แล้วพี่ก็พรวนดิน พอพี่พรวนดิน ถมหัวเนี่ย หัวที่โผล่ออกมาอย่างนี้นะคะ พี่จะถมแล้วก็จะรดน้ำ แล้วพี่ก็เอาพลาสติกครอบเลยนะคะ FC แล้วมาดูตอนในคลิปต่อไปนะคะ ตอนที่พี่ครอบแล้วนะคะ FC ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ และจะช่วยไอ้หัวหอมเราได้ไหมเนาะ พี่ก็จะอัปเดตให้ดูตลอดเลยนะคะ ว่ามันเป็นช่วงไหนช่วงไหนเนาะ เพราะว่าลมมันจะมาแรงแล้วค่ะ ลมมาแรงแล้วก็หนาวด้วยเนาะ ก็จะไม่เหลือค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคอยดูคลิปตอนที่พี่เอาพลาสติกมาครอบนะคะทุกคน แล้วก็พรวนดินเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ FC บาย